ณ กรุงกบิลพัสดุ์ พระราชวังแห่งศากยวงศ์ ที่นั่นมีพระกุมารองค์หนึ่ง ประสูติในพระครรภ์ของพระนางมหาประชาบดีโคตมี พระน้านางของพระพุทธองค์ กับพระเจ้าสุทโธทนะ พระญาติทั้งหลายต่างโสมนัสยินดี จึงขนานนามว่านันทกุมาร กาลต่อมาเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เสด็จกลับมายังเมืองกบิลพัสดุ์เพื่อโปรดพระญาติ นันทกุมารก็อยู่ในวัง ในวันที่พระองค์เสด็จไปบิณฑบาตณพระตำหนักของนันทกุมาร ซึ่งเพิ่งอภิเษกกับนางชนบทกัลยาณี พระพุทธองค์ได้ประทานบาตรให้นันทกุมารถือไว้ แต่แล้วกลับมิได้ทรงรับคืน นันทกุมารจึงถือบาตรตามเสด็จไปเงียบๆ ทั้งที่ใจยังคิดถึงเจ้าสาวคนงามที่เพิ่งจากมา กระทั่งถึงนิโครธาราม พระพุทธองค์จึงตรัสว่า นันทะ เธอจงบรรพชาเถิด ด้วยความเคารพอย่างหาที่สุดมิได้ต่อพระเชษฐา นันทกุมารจึงจำใจบวช ทั้งที่ดวงใจยังผูกพันอยู่กับคู่ครองคนรัก หลังบวชแล้ว ภายในใจพระนันทะเต็มไปด้วยความคิดถึงนางชนบทกัลยาณี เจ้าสาวของตนที่เพิ่งจะแต่งงานกัน ไม่มีแก่ใจที่จะประพฤติพรตพรหมจรรย์ มีแต่ความกระสันที่จะลาสิกขาอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้จะทำประการใด ก็ได้แต่เล่าความในใจนั้นให้เพื่อนสหธรรมิกด้วยกันฟัง พระบรมศาสดาทรงทราบจึงทรงพาพระนันทะไปให้เห็นความจริงแห่งโลก โดยให้ได้เห็นนางลิงแก่รูปร่างน่าเวทนา แล้วจึงให้เห็นความงามวิจิตรของเหล่าเทพอัปสรบนสวรรค์ ทำให้เกิดความกระสันอยากได้นางเทพอัปสรเหล่านั้นมาเป็นคู่ครอง พระบรมศาสดาทรงทราบวาระจิตของท่าน จึงตรัสถามว่า นันทะ เธอมีความเห็นอย่างไร ระหว่างนางเทพอัปสรเหล่านี้กับนางชนบทกัลยาณีเจ้าสาวของเธอ เมื่อถูกตรัสถามเปรียบเทียบ นันทะยอมรับตรงไปตรงมาว่า นางชนบทกัลยาณีเปรียบเสมือนนางลิงแก่ จะเทียบกับเหล่าเทพอัปสรนั้นไม่ได้เลย พระพุทธองค์จึงตรัสรับรองว่า หากท่านประพฤติพรหมจรรย์บริสุทธิ์ ก็จักได้นางเทพอัปสรเหล่านั้นเป็นรางวัล นับแต่นั้นมา พระนันทะตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ก็โดยหวังในสัญญานี้ แต่เมื่อเพื่อนภิกษุรู้ต่างก็พากันเยาะเย้ย ว่าพระนันทะบวชเพราะรับจ้าง หรือตั้งใจเพียงเพื่อแลกกับนางฟ้า คำครหานั้นบั่นทอนหัวใจ จนท่านได้สติคิดขึ้นว่า ความรักไม่มีที่สิ้นสุด ความงามก็ไม่มีที่สิ้นสุดเช่นกัน สิ่งเหล่านี้คือบ่วงแห่งทุกข์ จากนั้นพระนันทะจึงเร่งความเพียร เจริญสมาธิภาวนา จนบรรลุพระอรหัตผล ดับสิ้นตัณหาและความหลงทั้งหมด เมื่อได้บรรลุแล้ว ท่านกราบทูลพระศาสดาว่า กิจอันใดที่พระองค์ทรงสงเคราะห์ เพื่อให้ข้าพระองค์ได้สมปรารถนาในนางฟ้า บัดนี้กิจนั้นข้าพระองค์ปลดเปลื้องได้หมดสิ้นแล้วพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาทรงอนุโมทนา แล้วตรัสธรรมกถาว่า อันเปลือกตมคือกามคุณ และเสี้ยนหนามคือกองกิเลสอันบุคคลใดกำจัดทำลายได้แล้ว บุคคลนั้นชื่อว่ามีใจไม่หวั่นไหวในสุขและทุกข์ทั้งปวง การต่อมามีเพื่อนภิกษุถามพระนันทะว่า ก่อนหน้านี้ท่านเคยพูดว่ามีจิตคิดจะลาสิกขา บัดนี้ยังคงมีความปรารถนาเช่นนั้นอยู่หรือไม่ พระนันทะตอบอย่างมั่นคงว่า ความปรารถนานั้นข้าพเจ้าไม่มีเหลืออีกแล้ว แต่ภิกษุเหล่านั้นกลับพากันติเตียนแล้วไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า พระนันทะกล่าวถ้อยคำที่ไม่จริงพระเจ้าข่า พระบรมศาสดาจึงตรัสแก่ภิกษุเหล่านั้นว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อก่อนนี้อัตภาพของพระนันทะเปรียบเสมือนเรือนที่มุงหลังคาไม่ดี ฝนตกลงมาย่อมรั่วรดได้ แต่บัดนี้เธอได้สำเร็จกิจแห่งบรรพชิตแล้ว จึงเปรียบเสมือนเรือนที่มุงหลังคาดีแล้ว ฝนตกลงมาย่อมไม่อาจรั่วรดได้ฉันใด จิตที่บุคคลเจริญสมาธิภาวนาดีแล้ว กิเลสราคะทั้งหลายย่อมย่ำยีไม่ได้ฉันนั้น ต่อมาพระนันทเถระได้รับยกย่องให้เป็นเอตทัคคะในทางผู้สำรวมอินทรีย์ ผู้มีตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมทั้งปวง เมื่อถึงกาลเวลาอันสมควร ท่านก็ดับขันธ์นิพพาน เป็นดั่งแสงสว่างที่มอดดับไปอย่างสงบ เรื่องราวของพระนันทเถระ ชี้ให้เราเห็นว่า ความรัก ความใคร่ แม้จะดูงดงามแต่ก็เป็นเพียงบ่วงที่รั้งเราไว้ แต่หากมีความเพียร ตั้งจิตมั่น ปล่อยวางความยึดมั่นเหล่านั้นลงได้ ก็จะพบกับความสงบเย็นอย่างแท้จริง